ผู้ศรัทธาเนี่ยเขาอยากเจออัลลอฮ์อยากเจอรอซูลแต่ว่าไอ้ชีวิตที่อยู่เนี่ยโอ้โห ทุกเทศกาลกูได้หมด อิหม่ามฮาฟิซพูดเลยไปยุ่งกับอีดของนอซอรออีดของยะฮูดี วันกิยามะฮ์นี่ได้หวังจะไปเจออัลลอฮ์เจอรอซูลที่จะได้เป็นอุมมะห์ที่เข้าสู่อะไร สวรรค์ที่อัลลอฮ์จัดไว้ให้ ก็เราฝ่าฝืนกับคำสั่งของอัลลอฮ์ของรอซูลนี่อุลามะเขาเตือนไว้แล้วไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น ในสมัย พันกว่าปีมาแล้วเขาบอกว่าให้ระวังเพราะนั้น เราก็ดูสิว่า ไอ้ที่เราทำอยู่เนี่ยมันเกี่ยวไหม หรือจะอ้างว่าไม่เกี่ยว เราเอาผลประโยชน์อย่างเดียวแหละให้มันได้มาก็แล้วกัน ท่านตั้งใจให้ดีเอาใหม่ที่ว่าไอ้ของได้ของเราเนี่ย ให้มันเป็นการได้ที่มันบริสุทธิ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการไปส่งเสริมกิจกรรมของศาสนิกอื่นเขา พยายามเลี่ยงให้ได้ถ้าเราชนะมันไม่ได้แล้วก็เป็นแบบนี้ยันตาย เป็นยันตายเราไม่รู้จะเอาใครมา ช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง เพราะฉะนั้นลูกเราเห็นเราทำมันก็ทำต่อไปอีกวันข้างหน้าไม่ทิ้งหรอกเพราะเราเป็นแบบให้มัน มันต้องแข็งต้องจริงว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ เทศกาลต่างศาสนิกเลี่ยงให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เอาทีนี้มาดูไอ้ความเป็นจริงทางสังคมเนี่ยสมมติเราบอกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุด เราทำงานสถานที่ราชการองค์กรหรือว่าที่ทำงานของเราเขาบอกเขาก็หยุดกันปีใหม่ทั้งนั้นแหละ มันก็ต้องหลายวัน 4-5 วัน เขาก็เที่ยวกันแล้วก็ฉันก็ต้องอาศัยเวลานี้เที่ยว คือไม่ได้พูดว่าห้ามเที่ยว ไอ้คำว่าห้ามเที่ยวเนี่ยมันไม่ได้พูดว่าอย่าทำไอ้การจะเที่ยวเนี่ยเราดูด้วยว่าเวลาของเราที่พูดไปตอนต้นเนี่ยศาสนาเรามีเรื่องของวันเรื่องของเวลา ถ้าเราเที่ยวในตอนนี้เนี่ยเราสามารถหลีกเลี่ยงมันได้ไหมว่าเรานั้นจะไปอาศัย ความเพลิดเพลิน ความรื่นเริงของเทศกาลของเขา เรามั่นใจเลยว่าเราจะไม่อาศัยแสงเขานะ เรามั่นใจป่ะ มันก็จะเป็นรูปแบบว่าไม่เป็นไรหรอกฉันขายของ ไม่เป็นไรหรอกคนมันเยอะดีนะตอนนี้ใครๆเขาก็มากันเต็มแล้วเราได้ขายของ มันใช่เหรอ มันไม่น่าจะใช่นะศาสนาก็ไม่ได้คิดแบบนั้นนะ เขาให้คิดเลี่ยงว่าอะไรที่จะเป็นผลประโยชน์ของเราถ้าหากมันเกี่ยวข้องกับการเฉลิมฉลองเรื่องของวันของเขา เราไม่ยุ่งเกี่ยว ปกติเราขายอยู่แล้วก็ว่ากันไป ทีนี้อยู่ดีๆเราบอกว่าเราจะขายของวันปีใหม่ วันเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คนเยอะดีได้ตังค์เยอะ อ้าวก็แสดงว่าเราเนี่ยอาศัยแสงแล้ว มันชัดเจนว่าเราอาศัยแสงแล้ว คิดกันบ้างหรือเปล่าอุลามะก็ห้ามเชคบินบาสบอกใน ไปซื้ออาหารกินในงานเฉลิมฉลองวันปีใหม่ยังบาปเลย ไปซื้อเขากินน่ะ ไปเที่ยว เราก็อาจจะเจตนาว่าเราไปเที่ยววันหยุดเราทีนี้มันโอ้นี่เขางานเฉลิมฉลอง Happy New Year to you เดินเข้าไปในงานแล้วไปซื้อน้ำแก้วหนึ่ง ไปขอน้ำเขากินยังไม่ให้เลยจึงบ้านเนี่ยความดีแก บอกอย่าร่วมนะ ไม่ใช่เรื่องที่เราจะคิดว่าเป็นเรื่องไม่เกี่ยวเรื่องซื้อเรื่องขาย ดูด้วยเวลาของเขามันเป็นเวลาอะไร แต่ถ้าเราเป็นปกติอยู่แล้วบ้านเราก็ขายของแล้วมันก็มีงานมีการที่มัน ใครๆก็ผ่านใครๆก็เจออย่างเงี้ยอันนั้นเป็นเรื่องไม่ได้แปลกอะไร แต่อย่าไปคิดที่จะฉกโอกาสฉวยโอกาสในช่วงเทศกาลของเขาเอามาเป็นรายได้ ศาสนาก็ห้ามประเดี๋ยวหัวใจของเราเนี่ยมันจะถูกกัดกร่อนกลายเป็นคนที่อะไรบาตินะทางหัวใจเนี่ย รักแบบถอนไม่ขึ้น และไม่เลิกด้วย มันจะไม่เลิก จะเป็นยันตายอะแหละ เพราะได้ตังค์จะเอา กูจะเอามีอะไรไหม ไม่ได้มันต้องจริงจังอย่าให้มองออกว่าต้องการอะไร อย่าให้มองออกว่าต้องการอะไรเพราะว่าบรรยากาศที่ทำนั้นไม่ใช่ เขากำลังจัดงานปีใหม่กันเราจะไปขายของ ปกติเราขายอยู่ไม่มีปัญหาหรอก อันนี้ต้องรู้เดี๋ยวต้องพูดตรงๆกันแบบนี้เลยไม่งั้นก็มองกันไม่ออกอยู่นั่นแหละ บางคนก็ขาย ชุด คริสต์มาสเป็นมุสลิมขายชุด คริสต์มาสขายแล้วก็สวัสดีปีใหม่อะไรอยู่ตามหน้าร้านขาย พลุขายประทัด อะไรแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ไหนมุสลิมจะไปทำแบบนั้น ก็ต้องระวังในเรื่องนี้ โดยเฉพาะเราเนี่ยเป็นคนเรียนเป็นคนฟัง สร้างจุดยืนสร้างอิซซะห์ที่อัลลอฮ์ให้กับเราเนี่ยเกียรติของเราเนี่ยเราต้อง เต็มใจยอมรับและให้มันอยู่กับเราให้ได้นะครับอย่าเป็นคนที่แบบไม่สนใจศาสนาก็เป็นเรื่องของคุณ คุณจะสอนอะไรก็สอนไปไอ้ฉันไม่เกี่ยวฉันไม่ฟังฉันไม่สน แล้วมันจะไปกันได้ยังไงเรื่องศาสนามันก็ต้องพยายามเคร่งครัดในศาสนาให้มันถึงที่สุดให้ได้